ก็คือมันสูงแล้ว
โอ้
ตัวแล้วบ่ สามตัวแล้ว
โอ้อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งใหญ่
เออพอแล้ว
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไป เอาเลขไก่เทวดานะครับไก่เทวดาหลวงปู่สวงนะครับไก่เทวดานี่จะชอบจำศีลและจะนอนอยู่บน กระท่อมศาลตายายนะครับ ศาลตายายที่หลวงปู่ท่านเคย เขาเรียกเคยถวายอาหารให้เทวดาตรงนี้นะครับ เป็นกระท่อมกระท่อมศาลตายายนะไปดูว่า วันนี้นะครับไก่เทวดาจะจิกตัวเลขให้ตัวไหนนะครับ พิมพ์รอพิมพ์แชร์ไปเยอะๆทุกคนนะครับ อยากได้เลขเทวดาเดี๋ยวเราพิมพ์รอนะครับ พิทัศน์กำลังกวาดอยู่นะครับนู่น เดี๋ยวไปดูกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ ตายายอยู่ตั้งสมัยโบราณนะครับตั้งแต่สมัยหลวงปู่สวงอยู่นะครับเป็นโจมปลวก อาพิทัศน์ทำอะไรเก๊กๆเนี่ย
กวาดครับพี่
กวาดถนนนะครับอาพิทัศน์กวาดอยู่นั่นครับทุกคน
ทำความสะอาด
ไก่เทวดาครับ ท่านใดมาปุ๊บก็จะเห็นเลยนะครับอยู่ขวามือเนี่ยจะเห็นกระท่อม ตายายนะครับกระท่อมตายายที่อยู่ข้างๆต้นจบกใหญ่ที่เราหลายคนหลายท่านเคยขึ้นว่าวถวายหลวงปู่ นะครับตรงนี้ก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ กระท่อมตายายอยู่ข้างๆถนนที่เข้ากระท่อมละสังขารก็จะมี กระท่อมศาลตายายเนี่ยเป็นเรือนไทยสวยงามมากนะครับ ย้ำว่าตรงนี้มีคนถูกเลข เกือบแสนเหมือนกันนะครับเป็นได้เป็นแสนมากตรงนั้นนะ
ครับพี่
ถูกเลขได้เป็นแสนเหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับสามตัวตรงๆ
สามตัวตรง
คน
เลขที่หลวงปู่
เอฟ ซี มาจากสุพรรณบุรีถ้าจำไม่ผิดนะใช่ไหม
ครับ
สุพรรณบุรี เขาถูกสามตัว
สองแปดห้า
สองแปดห้าตรงนี้ใช่ไหมที่เขาถูกนะครับ
ครับ
บ้านเลขที่ตรงนี้ที่เขาถูกสองแปดห้าทุกคนนะครับ อ่ะมาดูไกลเลยทุกคนยังอยู่ไหม เออนี่นะครับโอ้เชยเลยวันนี้ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก นี่ครับ
<laughs>
เขาไม่ทำอะไรเลยเงียบกริบเลย รบกวนเลยเด้อนะครับเข้าพรรษาแล้วนี่ครับทุกคน
เข้าพรรษา
เข้าพรรษาเขาก็ไม่ทำอะไรเขาขึ้นอย่างนี้แหละ ควักไข่ไม่ใช่เนาะน่าจะนั่งน่าจะสมาธิเขาแหละ
น่าจะไม่มีไข่หรอกพี่
ไม่มีเนาะ
ปกติก็ไม่เคยมีไข่
เป็นอะไรที่ไม่มี ในโลกนี้หาดูยากนะครับ ใครว่างมงายก็ยอมนะครับแอดยอมเอาเลขให้ เอฟ ซี อ่ะพี่ทัศน์ อ่ะเราขออนุญาตหันกล้องไปทาง พี่ทัศน์
สาธุสาธุคุณพรหมเทวดามหารไสเนียงหินเพอในตั้งเจ้าที่เจ้าทางโน จากแผ่นใดนองนั้นนี่ตั้งตาสารเจ้านังปีบสมัยปีดมปีดามบรมโบราณ ตั้งทหารอารักขาโลเอาคนเจ้ามาสมโชคสมเรียบสมบารมีโลเอาเด้ออ้อยมัน เทวดาจักเลขนี้ เนี่ยซอซอนี่เด้อจักอ้อยบันใบตูปีตูเลขประจำวันที่หนึ่งสิงหานี่ก็เลขเลียวของเด้อเรารูมเลย
รวมเลยวะ
อ่า อ่าซอซอนี่หัวหาน
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่จิก
ถ้า ยังไงก็ต้องจิกพี่เพราะเขาไม่เคยลงไปกินอาหารก็เลยเราเอาตัวล่อมาด้วย
เขาไม่ลงเลยตัวนี้
ไม่ลงพี่
โอ้
ถ้าเราไม่มีตัวล่อเขาก็น่าจะไม่จิกเพราะเราไม่ได้สอนเขา ก็คือธรรมชาติถ้าเขาจิกให้ก็เอา
ทำไมพี่ท่านไม่โซนให้จิกเลขบ้าง
จนสอนไม่ได้พี่
ไก่
เขาไม่รู้ภาษาไก่
ไก่ป่า อันนี้
เอ้ยพวกนั้นไปทำเล่นอีกแล้วงมงายจริงๆสาธุขอยอมครับ
อ่ะเรียก ขอ ยอมไม่ถูกสามตัวตรงๆนะครับ
สาธุอ้าว บ้านโฮบอาหารหมดที่เฮ้ยลูกบองมันเอ้ยจูนจักปัก กนคืนเปอร์เซ็นต์
โอ้ ควันเต็มเลย
ใครว่าจุด
มันจุดช่วงนี้พอดีเลย
พี่อยู่ฝั่งนี้
อ๋อมันจะได้มองเห็นอ่ะ เพราะนั้นบังอ่ะ
อ่ะ จักเลย หกต่อ
เห็นไหม เขาไม่มองเลย
เปอร์เซ็นต์ อ๋อเต็มที่เจ้า อ๋อ อืม
วางไว้เลยบ่
วางไปเลย
เขาไม่ไม่มองเลยนะ
มองแต่กล้องพี่สายตาเขาจะมองไปฝั่งโน้น
เขามองกล้องอยากถ่ายภาพเพราะอยาก
ครับ
อ่ะ
เอ๊ะมันเหมือนหลับตาเนาะ
เมื่อหลับ
ก็ เอฟ ซี เนาะบางทีก็เอออย่าไปรบกวนเขาคือ อยากให้ได้ตัวเลขนะ เอ้า
มาแล้วจิกจิกแล้วจิกแล้ว จิกแล้วคนจิกแล้วจิกแล้ว จิกเล็กเอามาด้วย วันนี้ ตั้งใจเน้นๆเลยครับให้เห็นตัวเลข
ตัวเลขเนาะ
ไม่เห็นตกมาเลยมั้ง
อูล
ไม่ใช่กินนะ
ไม่รู้พี่
สันหางขยับวันนี้
มองกำลังมองหาไอ้ตัวที่ตกมาเมื่อกี้นะ อ้าว อันนี้อ้อยสันรำเนาะ
ไฟก็ไม่ ไหนล่ะ เย็นนี้มันกินนี่ตกไปไหน
พี่สู้ไม่ได้
โอ้โหไฟ ไฟก็ไหม้
ไม่ได้ออกผ้าปิดจมูกมาด้วยเอาสู้
สู้เขาสู้เขา
เพื่อ เอฟซี เอา เขาก็หลับตาเหมือนกันนะโดนฟัน
โดนไฟนี่ไงพี่ทัดเล่นวางยาไก่เลยนี่
วางยาตัวเอง
วางยาตัวเองวางยาไก่นี่ ครับก็เอาเลขไก่ตัวนี้ครับไก่ที่จำศีลหลวงปู่สวงนะครับ ก็ปล่อยเลขมาแล้วก็จิกตัวเลขมา
ให้เขากินก่อนเด้อพี่
ห้าตัวนะครับ
เอ้ากินให้อิ่มเลยให้เล็กแล้วกินเลย
นะครับไก่เทวดาหลวงปู่ที่ว่าจำศีลนะครับ เป็นเดือนนะครับ ตอนนี้ครับ ยังขึ้นอยู่ไม่ลงเลยครับ ไม่รู้ว่าลงช่วงไหนลงหากินช่วงไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็คือ พอลงมาแล้วก็ขึ้นไปเหมือนเดิมไปนั่งไปคือไปนอน <laughs> โอ้ไก่นั่งด้วยไปนอนนะครับ ไปนอนสมาธิ นะไปนอนไปนอนอยู่บน ศาลตายายนะครับเนาะ
ได้แล้ว
ได้แล้วเลขได้แล้วเอาไปเขียนใส่กระดาษนะครับ
ครับ
อ่ะตอนนี้เราก็ได้เลขแล้วครับพิทัศน์นะครับ
ได้เลขแล้วพี่
ได้เลขแล้ว เลขอะไรไปทำกินนะ
สองเก้าสี่กับสามเจ็ด
สอง สองเก้าสี่กับสามเจ็ด
ครับ
นะครับ ก็เรียกไก่เทวดาที่อยู่กระท่อมหลวงปู่ นะครับ เราก็
ถ้างวดที่แล้วเนี่ยเต็มเต็ม
ครับ เดี๋ยวเราตามให้ตรงงวดเลยถ้าเลขลาวเข้างวดนี้ตามอีก